าก แต่ก็ซื้อหนึ่งแก้ว เพราะคิดว่าเป็นธรรมเนียมบริษัท แต่รสชาติกาแฟแก้วละ100นั้น ไม่ต่างจากกาแฟ 30 บาทตรงหน้าตึกเลยสักนิดจากวันแรก กลายเป็นสัปดาห์ จากสัปดาห์ กลายเป็นทุกวัน ผู้จัดการฝ้ายขายกาแฟให้ลูกน้อง แม่ค้าในคราบหัวหน้า แต่ใช้คำว่าน้ำใจเป็นเครื่องมือบังคับบางวัน เธอถึงขั้นเดินมาหาโต๊ะระดาโดยตรง วางกาแฟแรงเสียงดัง แล้วพูดด้วยรอยยิ้มที่ไม่มีความอ่อนโยนเลยสักนิด วันนี้ยังไม่ซื้อของพี่เลยนะคะ หรือว่าหนูไม่มีน้ำใจเหมือนคนอื่นเขาว่าระดาชะงักพูดสุภาพว่าเธอขอประหยัดหน่อย แต่ยังไม่ทันจบประโยค ผู้จัดการฝ้ายก็พูดแทรกทันที พี่บอกตรงๆนะ คนที่ทำงานเป็นทีม เขาต้องช่วยกันค่ะ ถ้าอะไรนิดหน่อยยังไม่ช่วย อนาคตก็คงเหนื่อยหน่อยนะคะ มันไม่ใช่แค่คำพูด มันคือการขู่ และเธอทำแบบนี้กับทุกคน แต่พนักงานคนอื่น ไม่มีใครกล้าเถียง และที่แย่ที่สุดคือ ผู้จัดการฝ้ายเริ่มจ้องจะบีบให้ระดาออก เริ่มจากไม่ให้เข้าประชุม ลดงานแบบไม่มีเหตุผล ส่งต่อโปรเจกต์ให้คนอื่นทำเหมือนระดาเป็นคนไร้ค่า แต่ระดาไม่เคยพูดสู้ ไม่ร้องไห้ต่อหน้าคน เธอแค่กลับไปบ้าน เล่าให้พ่อฟัง พ่อก็บอกคำเดิม ลูกจะรับช่วงบริษัทของพ่อได้ ต้องเริ่มจากเข้าใจคนทำงาน ไม่ใช่เข้าใจโต๊ะผู้บริหาร อดทน แล้วสังเกตให้ดี และเธอก็ทำตาม แม้จะเจ็บบ้างท้อบ้าง แต่ไม่เคยถอยจน